สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาเฮ็ดกับแกล้มรสเด็ดผัดเผ็ดหมูป่าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ วันนี้เราใส่หมูป่า แล้วก็ชุดผัดเผ็ด แล้วก็พริกแกงเผ็ดสงาดเอาไว้ ทำผัดเผ็ดหมูป่านี่ครับ หมูป่าไปจีด้วยครับ
จี่ให้หนังหอมๆ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดสงาด เฮ็ดกับข้าวได้หลายเมนูเลยเด้อจ้า ผัดเผ็ด แกงป่า ผัดฉ่า แกงกะทิก็ได้ มีติดตู้เย็นไว้บ่ผิดหวัง อู้ สุกแล้วมั้ง หอมบ่
หอมอยู่ นี่ สุกแล้วครับ ย่างให้หนังแค่เหลืองๆพอได้ครับ ไม่ต้องสุก แล้วก็มาหั่นหมูป่าเป็นคำเลยครับ
หมูป่าเป็นตาหนังเหนียวแท้ แต่หมูป่ามันต้องหนังเหนียวเหนียวมันจั่งแซ่บ
มันอย่างกรึบๆเลยครับ แล้วเราก็มาผัดกันเลย อันดับแรกเลย เส้นเจ้าที่ก่อน จวด
ป๊าดขนลุก
จวด คนลูกคนพองเลยครับ ไป
อ่า ใส่น้ำมันลงไปจ้า น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดสงาด ใส่พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า อืม
หมูปลาลงไปเลยครับ แหม จวดจวด
หมูป่าสุกแล้วหอมแล้วใส่น้ำจักหน่อยจ้า
ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะครับ ชูรส
หอม
น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
คนไหม
รสดีนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย
ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ ซิมนำแหน่ ซิมเบิ่งจักหน่อย อืม แซ่บคักขนาด
แบบผักขนาด
ใส่กระชายจ้า ผัก ใส่ผักกระชายแล้วก็ใส่พริกเขียว พริกแดง ให้สีสันสวยงาม เพิ่มความเผ็ดร้อนอีก ใส่สามสีเลย ใส่พริกไทยอ่อน ตามด้วยใบบักกูดเด้อ หอมหอม หอมห่วยห่วย หอมแล้ว หอมอีก
อ่ะ ตบท้ายด้วยใบกะเพราด้วยอ่ะ
เลย
คน อืม
มาหอม
หอม
สุกแล้วบัดนี้
หอม นี่ วันนี้เชฟกระทะหดอามาเฮ็ดเมนู ผัดเผ็ดหมูป่ารสเด็ดเลยครับ
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้หวา
หมูป่าเป็นตอนๆด้วยครับ
เออ เป็นตอนตอน
อืม
พอดีคำ
อืม
จวด
จด
อืม อืม ขอฝากพริกแกงเผ็ดสงาด แกงป่าแสนตุ้ง พริกแกงเผ็ด เฮ็ดได้หลากหลายเมนูไว้นำเด้อจ้า
บ๊ายบายเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอ้ครับ อีลาด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ